สวัสดีค่ะ ตลอดปีที่ผ่านมารายการมองเรามองโลกได้พาท่านผู้ชมไปเปิดหูเปิดตาในหลายประเทศทั่วโลก ไปยังจุดที่น่าสนใจ วันนี้จะรวบรวมมาให้ชมอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gardens by the Bay สวนพฤกษศาสตร์แห่งใหม่ของสิงคโปร์ เมือง Lijiang เมืองอันสวยงามร่ำรวยวัฒนธรรมของจีน เขตปันมุนจอม เขตยุทธศาสตร์ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ และเมืองเดียนเบียนฟู สมรภูมิรบอันเลื่องชื่อของเวียดนามค่ะ แม้ว่าประเทศสิงคโปร์จะเต็มไปด้วยสวนและต้นไม้มากมาย แต่ล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว สิงคโปร์ได้ตอกย้ำถึงการเดินหน้าของนโยบายสีเขียวได้อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวโครงการ Gardens by the Bay สวนริมอ่าวขนาดยักษ์ บนพื้นที่ริมน้ำกว่า หนึ่ง ตารางกิโลเมตรของมารีนาเบย์ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนทั่วโลกค่ะ ต้นใหญ่ ๆ ด้านหลังเหล่านี้ก็คือ Super Trees หรือว่าต้นไม้ยักษ์ค่ะ สูง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร มีทั้งหมด สิบแปด ต้นด้วยกัน แนวคิดก็คือการทำสวนแนวตั้ง โดยการนำเฟิร์นหรือว่าไม้เลื้อยต่างๆนำมาปลูกเอาไว้นะคะ ซึ่งก็ต้องดูด้วยว่าต้องสามารถทนกับสภาพอากาศ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายค่ะเจ็ดจาก สิบแปด ต้น ด้านบนจะมีแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ จะได้ลดการใช้พลังงานเวลาที่จะต้องเปิดไฟต้นไม้เหล่านี้ในเวลากลางคืนค่ะ อีกสิ่งที่พลาดไม่ได้ที่จะต้องเยี่ยมชมคือโดมสองโดม ได้แก่ Flower Dome กับ Cloud Forest ค่ะ โดมกระจกยักษ์ทั้งสองนี้ นอกจากจะมีสถาปัตยกรรมที่สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้ว ยังเป็นการสร้างกรณีศึกษาใหม่ ในการทำเรือนกระจกเพื่อการอนุรักษ์ และจัดแสดงพันธุ์พืชของโลก Flower Dome หรือโดมดอกไม้เป็นโดมที่จำลองสภาพอากาศแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เดินเข้ามาก็จะรู้สึกได้แล้วค่ะว่าอากาศจะแห้งหน่อย แต่ก็เย็นลงมาหน่อยนะคะสำหรับอุณหภูมิ ในนี้มีดอกไม้และต้นไม้ทั้งหมด เก้าหมื่นหกพัน ต้นด้วยกันค่ะ ใน Cloud Forest มีการจำลองยอดเขาขึ้นมาในโดมกระจก ซึ่งจะมีทางเดินเลี้ยวลดจากตีนเขาสู่ยอด โดยผู้ชมจะได้ศึกษาพันไม้ต่างๆ ที่เปลี่ยนไปตามความสูง พร้อมกับมีน้ำตกขนาดใหญ่ที่สร้างความชื้น รวมถึงมีเครื่องผลิตหมอกเทียม ให้เขาจำลองนี้ปกคลุมไปด้วยเมฆสมกับชื่อค่ะ เมื่อสักครู่จากบริเวณน้ำตกนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่จุดสูงสุดของน้ำตกค่ะ สำหรับบริเวณชั้นนี้นะคะ จะเป็นการจำลองพันธุ์พืชแล้วก็ภูมิอากาศประมาณ สองพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล พืชที่มีให้เห็นนะคะ ก็อย่างเช่นมอสเฟิร์น แล้วก็พืชกินแมลงค่ะ อย่างเช่นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับธรณีวิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอายุของโลก และเกี่ยวกับหินงอกหินย้อย ทั้งหมดที่เห็นเป็นของจริงนะคะ ห้องนี้เรียกว่า Earth Check ค่ะ เป็นห้องที่ให้ข้อมูลและสถิติเกี่ยวกับกิจกรรมของมนุษย์ที่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิ่งที่น่าสนใจก็คือวิธีการในการนำเสนอข้อมูลค่ะ เป็นแบบมัลติมีเดีย ทำให้ดูน่าสนใจ ดึงดูดให้คนเดินเข้ามาในห้องนี้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ เมืองโบราณ Lijiang ทั้งย่านต้าเหยียน ไปชา และชูเหอ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกจากรัฐบาลจีน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดีเด่นทางวัฒนธรรมของจีน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกด้วยค่ะ เมืองโบราณ Lijiang แห่งนี้เคยเป็นเมืองสำคัญมาเป็นพันปีแล้ว เพราะตั้งอยู่บนเส้นทางสายการค้าชา หรือ Tea Horse Road เส้นทางคาราวานค้าขายชาที่ผ่านเทือกเขาในมณฑลยูนาน ชาชั้นดีอย่างชาผู่เอ๋อก็ปลูกในอำเภอผู่เอ๋อในมณฑลยูนานนี่เองค่ะ บรรทุกขึ้นหลังม้า หรือหลังลูกหาบ ไปขายยังเบงกอลและอินเดีย รวมไปถึงตอนกลางของประเทศจีนผ่านมณฑลเสฉวนด้วยค่ะ นอกเหนือจากอาคารบ้านเรือนที่ทำจากไม้แล้วนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเมืองโบราณ Lijiang ก็คือลำธารต้นหลิวแล้วก็สะพานนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ทั่วไปทั่วเมืองโบราณ Lijiang ค่ะ นี่ก็คือสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะทีเดียวค่ะ การวางผังเมืองโบราณ Lijiang ได้จัดวางอย่างสอดคล้องกับการไหลของธารน้ำสามสาย ตรงตามหลักฮวงจุ้ยอย่างแท้จริง มีทั้งกระแสน้ำดีและกระแสน้ำเสียสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ภายในเมืองแห่งนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นเมืองเก่าโบราณผ่านกาลเวลายาวนาน เมื่อเป็นเมืองมรดกโลก ต้องรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากในแต่ละปี รัฐบาลจึงประกาศห้ามไม่ให้รถยนต์ หรือยานพาหนะเข้าไปในเขตเมืองเก่าโดยเด็ดขาดนะคะ เมืองโบราณ Lijiang จึงกลายเป็นเมืองให้นักท่องเที่ยวได้เดินเท้า สัมผัสไปบนแผ่นพื้น หินปูถนน ที่มีตรอกซอกซอยเล็กๆอยู่ทั่วเมือง จนบางทีอาจจะเดินหลงทิศก็ได้ แต่ก็หาทางไปต่อได้ไม่ยากค่ะและทั่วทุกมุมในเมืองโบราณแห่งนี้ก็ล้วนน่าสนใจทั้งสิ้นค่ะ และนี่ก็คือภูเขาหิมะมังกรหยกอันเลื่องชื่อของเมือง Lijiang ค่ะ จุดชมวิวตรงนี้นะคะ ความสูง สี่พันห้าร้อยหก เมตร เหนือระดับน้ำทะเลค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่นี่ก็สามารถเดินไปได้ตามทางนะคะ ไปที่จุดชมวิวสูงตรงนั้นเลยค่ะ แต่ว่าต้องค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าอากาศนั้นเบาบางนะคะ ถ้าเกิดว่าปรับตัวไม่ได้เนี่ยก็อาจจะหน้ามืดเป็นลมหรือว่ารู้สึกอยากจะอาเจียนได้ ทั้งหมดนะคะของยอดภูเขาหิมะมังกรหยกมีเขา สิบสาม ลูกด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นภูเขาที่ทั้งสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ต่อคนท้องถิ่นค่ะ ภูเขาหิมะมังกรหยกเป็นเทือกเขาน้อย มีความยาว สามสิบห้า กิโลเมตร กว้าง ยี่สิบ กิโลเมตร ในภาษาจีนเรียกว่าภูเขาหยูหลง มีทั้งหมด สิบสาม ยอด แต่ละยอดมีความสูงเกิน สี่พัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเลทั้งนั้นค่ะ โดยยอดที่สูงที่สุดคือ ยอดชานจื้อโต สูง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก เมตร เคยมีนักปีนเขาชาวอเมริกัน ปีนขึ้นไปพิชิตเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ